สวัสดีครับ วันนี้เราก็ยังอยู่กับกองข้าวกองเดิมนะครับ วันนี้ มาคัดข้าวเจ้าออกนะครับ อันนี้ก็เป็นกองที่เราคัดเรียบร้อยแล้วครับ ในส่วนกองนี้เรายังคัดยังไม่ได้คัดนะครับ เราก็จะมาคัดข้าวเจ้าออกนะครับ เพราะว่าเราต้องการแต่ข้าวเหนียวครับนี่ อย่างในกองก็จะมีข้าวเจ้าปนมาอย่างนี้นะครับ เราก็จะมาคัดข้าวเจ้าออกครับ ส่วนใครที่อยากจะทานข้าวเหนียวนะครับ อดใจรออีกนิดนึงนะครับ เพราะว่ารอเรา คัดคัดข้าวตัวนี้แล้วก็ฟาดตัวนี้เสร็จเรียบร้อยเราก็จะไปสีจำหน่ายตามปกตินะครับ ส่วนราคาข้าวเหนียวปีนี้นะครับ เป็นข้าวกล้อง เราจำหน่ายอยู่ที่กิโลละหกสิบบาทไม่รวมค่าจัดส่งนะครับ